ดูเรื่องครอบครัวหมีมีเฮเพราะว่าพี่หน่องอรุโณชาแย้มออกมาแล้วว่าเต้ยกับเชียร์จะลงละครคู่กันอีกครั้ง
ครับ
โหต้องบอกว่าเต้ยเชียร์นี่เป็นพ่อหมีแม่หมี
โอ้โห
แล้วก็ทำให้ละครจบแต่ว่าจิ้นไม่จบนะคะเพราะว่ามีลูกหมีเต็มเลยแฟนคลับนะคะกลายเป็นครอบครัวหมีที่รักกันอย่างเหนียวแน่นแบบนี้
ไม่จบ ครับผม
แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันค่ะพร้อมทั้งรอคอย
นี่ดูสิ คุณตอนแรกผมไม่รู้ผมนึกว่าเขาเป็นเจ้าของนมตราหมีด้วยซ้ำไป
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
จริงๆ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นี่เป็นครอบครัวหมีค่ะโอ้โห
ครับผม
ไม่เอาเข้ามาไปโฆษณาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ลูกๆเยอะมาก ก็จริงนะคะเขาบอกว่ารอคอยเมื่อไหร่พ่อหมีแม่หมีเต้ยเชียร์เนี่ยนะคะจะมีละครคู่กันอีกล่าสุดพี่หน่องออกมาบอกแล้วค่ะว่ามีแน่ๆเจอเรื่องที่เหมาะสมกับคู่นี้แล้วแต่ว่าบทบาทจะเป็นยังไงไปฟังพี่หน่องกันค่ะ
ก็มีเสียงถามมาอยู่ตลอดเวลาก็คิดว่า เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะตอบแทนท่านผู้ชมนะคะมองไว้ก็มีเรื่องที่เหมาะกับทาง คุณพ่อหมีแม่หมีของเรานะคะอยากจะเปลี่ยนแนวค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องเป็นแนวมีความรักแล้วก็มีอะไรที่ ต้องบอกว่าครบทุกรสดีกว่านาทีนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แนวใดแนวหนึ่งแต่เราจะผสมผสานให้มันสนุกทุกแนวเลยอะค่ะอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะรอกันใจเย็นๆนิดนึงนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
เด็กเพราะดูจากภาพในวินโดว์นี่เห็นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
เพราะเต้ยเมามันมากเลยนะฮะ
หนู
เต้ยเมามันมากฮะ
กำลังจะบอกว่าเราเอาภาพอินเสิร์ตแบบนี้มาลูกหมีตายเรียบค่ะคาหน้าจอนะ
ตายเรียบฮะ
ครับ
คะตายแล้ว
ใช่
คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับยังมีคนแบบว่าพูดถึงรีวิวบันเทิงอยู่เลยแล้วก็ขอบคุณรีวิวบันเทิงแล้วขอบคุณอาด้วยนะฮะ
แล้ว
ค่ะว่า
ที่บอกว่าเนี่ยถามคำถามนั้นไปว่าลำบากไหม
ใช
คือป่ระโยคนั้นเนี่ยทุกวันนี้แฟนๆหรือว่าครอบครัวหมีเนี่ยเขายังพิมพ์กันอยู่เลยนะ
ยังฮิตอยู่เลย
จดจำกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ยังฮิตกันอยู่เลย ว่าลำบากไหมใช่ไหม